พรบเงินกู้2ล้านล้านผ่านครม.เร่งบรรจุเข้าสภาวางแผนสัปดาห์หน้าเริ่มพิจารณาในวาระแรกนายกยันพร้อมชี้แจงร่างต่อสภาด้วยตัวเอง ตะลึงพบสัตว์ป่าคุ้มครองอาทินกเงือกหมีและอีกหลายรายการซุกบ้านหรูกลางเมืองนนทบุรีขณะบุกยึดรีบนำส่งไปศูนย์สุขภาพสัตว์ป่าจังหวัดสระแก้ว รวบมือฉกเงินแบงก์กรุงไทยสาขาแม่ริมแล้วพร้อมของกลางเงินสด 8,800,000 บาทอ้างลงมือคนเดียวขณะตำรวจไม่ปักใจเชื่อด้านผู้ต้องหาอีก2รายยังให้การปฏิเสธ เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้มกับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของทุกคนนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนั้นตั้งใจติดตามข่าวนี้นะฮะแล้วก็จับเก้าอี้จับที่นั่งเอาไว้ให้ดีๆ
ครับ ทำไมฮะ
เอาเป็นเรื่องโอ้โหเงินก้อนมหึมา
อ๋อ
นะฮะเงินโอ้ ชั่วผูกพันไปชั่วลูกชั่วหลาน
ต้องจับเก้าอี้แน่นๆ
ต้องจับเก้าอี้แน่นๆเพราะเดี๋ยวเกร็ง วันนี้มันมีทั้งเงินก้อน2 ล้านล้านใช่ไหมฮะ
อ่า
กับเงิน30 ล้าน
ครับ
ใช่ไหมเงิน30 ล้านก็สำคัญเพราะเกี่ยวเนื่องกับผู้นำของบ้านเรา
ครับ
นะแต่ว่าเทียบกับปริมาณเงินแล้วสู้2 ล้านล้านไม่ได้แน่
อืม
นะวันนี้ที่ประชุมครม.นะท่านผู้ชมครับได้อนุมัติร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของประเทศวงเงิน2ล้านล้านบาทนะฮะก็คือ 2.2 ล้านล้านบาทประมาณนั้นนะฮะ ตามที่กระทรวงการคลังเสนอโดยจะเสนอไปที่สภาพิจารณาในวันที่ 28 มีนาคมด้วยนะครับร่างนี้มี 19 มาตรานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณ กิตติรัตน์ ณ ระนองวันนี้เป็นผู้ที่นำเสนอในที่ประชุมครม.นะฮะแล้วก็เป็นการ ถกกันในวาระนี้ยาวนานที่สุดในการประชุมใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับโดยคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองนะครับเป็นผู้บรรยายในมิติของตัวเลขทางเศรษฐกิจแล้วก็คุณชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการคมนาคมบรรยายในมิติของโครงการ ที่นำเอกสารโครงการหนา 268 หน้านะครับบวกกับแผ่นชาร์ตมาช่วยบรรยายให้ครม.ฟังนะครับครม.ฟังแล้วก็ฮือฮาเป็นระยะระยะฮือฮานี่คือฮือฮาถึงความอลังการของโครงการที่มีการ present โดยบรรยากาศของวาระนี้นะฮะก็มีรัฐมนตรีหลายคนก็สอบถามเป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
นี่นะฮะคุณกิติรัตน์เนี่ยก็บอกนะครับว่าร่างกฎหมายฉบับนี้มีความสมบูรณ์ในเรื่องของรายละเอียดและจะทำให้โครงการต่างๆมีความต่อเนื่องโดยเฉพาะโครงการที่ต้องอาศัยความต่อเนื่องเกินกว่าที่จะจัดสรรงบประมาณประจำปีได้นะฮะคือต้องอาศัยความต่อเนื่อง คืองบประมาณปกติเอาไม่อยู่นะฮะต้องใช้งบก้อนพิเศษนี้นะครับโครงการที่อยู่ในแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน2ล้านล้านบาท จะมีแหล่งเงินที่แน่นอนคุณกิติรัตน์บอกนะครับโดยจะใช้เงินกู้และไม่ปะปนกับโครงการอื่นๆทำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีความมั่นใจและสามารถเตรียมความพร้อมในการดำเนินโครงการต่างๆได้ร่างกฎหมายฉบับนี้ยังถือว่ามีมาตรฐานสูงสุดซึ่งดีกว่าการออกเป็นพระราชกำหนดหรือการออกเป็นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเหมือนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในตอนนี้เคยออกมากฎหมายใช้เงินในรูปแบบตรงนี้มาแล้วนะครับในการกู้เงินก็มีการคำนวณราคากลางการก่อสร้างตามมาตรฐานตามกระทรวงการคลังกำหนดไว้ไม่ต้องกังวลเรื่องการทุจริตโดยจะมีการบริหารวินัยทางการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด ส่วนปัญหาที่จะมีการเบิกจ่ายเงินกู้ได้ในช่วงต้นปี 2557 ซึ่งอาจล่าช้ากว่าแผนงานการกู้เงินของรัฐบาลคุณกิติรัตน์ก็บอกว่าปัญหานี้จะต้องแก้ไขในลำดับต่อไปก็แสดงความเป็นห่วงเรื่องนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปแก้ไขนะครับ แผนการชำระหนี้กู้เงิน2ล้านล้านนะฮะแผนการชำระหนี้รัฐมนตรีกิติรัตน์ก็บอกว่าสามารถชำระได้ภายในระยะเวลาครึ่งศตวรรษ ก็คือ50 ปี
อืม
นะครับแต่สิ่งที่ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในครั้งนี้จะอยู่เป็นทรัพย์สินของประเทศไปอีกหลายศตวรรษนี่นะฮะโอ้แน่ท่านก็ยอมรับนะฮะว่าใช้หนี้เนี่ยก็ต้องใช้เป็นเวลาอย่างน้อย50 ปีแต่โครงสร้างพื้นฐานที่จะสร้างนั้นจะอยู่ไปหลายร้อยปี
ใช่ครับ อืม
นี่ฮะ ซึ่งก็ ในการประชุมนั้นนายกรัฐมนตรีนะครับก็หลังจากที่ประชุมผ่านไปแล้วนะครับนายกก็ยิ้มแย้มนะฮะยิ้มแย้มมากขึ้นแล้วก็ตลอดเวลาของการประชุมนั้นก็มีการสอบถามนะครับจากเลขาธิการ คณะกรรมการกฤษฎีกาก็คือคุณอัชพรจารุจินดาซึ่งอยู่ในที่ประชุมครม.ด้วยนายกก็สอบถามเรื่องของข้อกฎหมายนะฮะว่ามันถูกกฎหมายอะไรหรือเปล่านะฮะ คือให้ทางฝ่ายกฎหมายทางกฤษฎีกาเนี่ย ได้ตรวจสอบเป็นระยะระยะเลยนะครับคุณอัชพรก็บอกว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญนะฮะเป็นร่างพรบกู้เงินฉบับแรกที่กำหนดล่วงหน้าว่าจะนำเงินไปทำอะไรบ้าง
ครับ
ฉะนั้นก็ผ่านฉลุย นี่นะฮะ
2 ล้านล้านบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็พอผ่านในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับวันที่ 20 พรุ่งนี้นะครับ ทางคุณวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าจะส่งร่างพรบฉบับนี้ให้กับประธานรัฐสภาทันทีนะฮะแล้วก็จะเปิดการหารือกับวิปรัฐบาลอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรขอบรรจุวาระพิจารณาของรัฐสภาในวันพฤหัสหน้า 28 มีนาคมเลยในวาระที่ 1จากนั้นก็จะเข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการและเข้าสู่สมัยประชุมวิสามัญพร้อมกับงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 แล้วก็จะผ่านความเห็นชอบแล้วเสร็จในเดือนกันยายนปี 2556 นี่ไปแบบเร็วเลย
ใช่ครับ
นะฮะไปแบบเร็วเลยพรุ่งนี้เอาเสนอต่อประธานรัฐสภาแล้วก็พิจารณาวาระแรก สัปดาห์หน้าเลย
ใช่
นี่นะฮะ วันนี้ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือว่ากรุงเทพโพลนะฮะเขาสำรวจความคิดเห็นนักเศรษฐศาสตร์จากองค์กรชั้นนำ 33 แห่ง 60 คน เรื่อง นักเศรษฐศาสตร์ตั้ง KPI โครงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน 2 ล้านล้านบาทนะฮะ ก็ปรากฏว่า ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ 56.7% อยากให้รัฐบาลดำเนินการลงทุนด้วยวิธีการอื่นๆมากกว่าการออกพรบกู้เงินเพราะเป็นห่วงปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นมานะครับนี่นะฮะโอเคล่ะนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่เขาเห็นถึงความจำเป็นที่ต้องลงทุนเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับ
ครับ
แต่ว่าปัญหาก็คือว่าการออกพรบกู้เงินปัญหาก็คือหนี้สาธารณะและปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะฮะที่เขาเป็นห่วงกัน
ครับ
ครับ
หนี้สาธารณะนั้น 60% เสียงส่วนใหญ่นะครับเห็นว่าเป็นสิ่งที่น่ากังวลเพราะว่าหนี้อาจจะเพิ่มขึ้นถึง 60% ต่อ GDP นั่นก็จะทำให้ประเทศเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจหรือฟองสบู่แตกนะครับในขณะที่ 83.3 ก็บอกว่าไม่ค่อยเชื่อมั่นที่รัฐบาลจะสามารถดูแลปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่จะเกิดขึ้นในโครงการนี้ได้
อืม
นี่นะคือเรื่องของโครงการนี้นะฮะถ้าจะดูตามเนื้อโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วโอเค
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
หลายคนก็เห็นด้วยแต่ว่าเรื่องของที่มาของการกู้เงิน2ล้านล้านบาทเนี่ยคนก็ไม่เห็นด้วยกัน
ครับ
ครับ
นะฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดอยู่นอกงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยมันตรวจสอบยากนะฮะคุณกรณ์ จาติกวณิชนะครับ วันนี้ก็ให้ความเห็นบอกว่าเกรงว่าจะเกิดความไม่โปร่งใสในการเบิกจ่ายเพราะว่าถ้าเป็นงบประมาณปกติเนี่ยมันต้องมีการเสนอรายละเอียดของโครงการให้ชัดเจนก่อนได้รับการอนุมัติ ดังนั้นการออกพรบดังกล่าวอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญก็ระบุชัดนะครับว่ารายจ่ายของรัฐจะต้องออกเป็นพรบงบประมาณ ซึ่งเงินกู้2ล้านล้านบาทนี้ก็เป็นรายจ่ายที่ชัดเจนแต่รัฐบาลกลับไม่นำเข้าเป็นระบบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 แล้วถ้าหากว่ากู้มา2ล้านล้านบาทซึ่งบอกว่าใช้หนี้หมดภายใน50ปีก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเกินไป ก็เป็นภาระที่ทิ้งหนี้สินไว้ให้กับลูกหลานนะ
ครับ
รัฐบาลชุดใหม่มาบริหารงานต่อก็ต้องรับภาระนี้นะฮะ
คุณประสานมฤคพิทักษ์นะฮะสวสรรหาผู้ในที่ประชุมวุฒิสภานะครับบอกว่ากระทรวงการคลังก็ได้นำเสนอร่างพรบนี้แล้วก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งคุณประสานก็บอกนะครับว่าตรงนี้เป็นเงินที่นอกเหนือจากงบประมาณแผ่นดินถ้ารวมกับหนี้เดิมซึ่งในปี
ครับ
2563 ประเทศไทยจะมีภาระแบกรับดอกเบี้ยเฉพาะดอกเบี้ยนะฮะปีละ 100,000 ล้านบาท ตนคิดว่าจะใช้หนี้อีกกี่ปีกี่ชาติถึงจะหมดการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าร่างพระราชบัญญัตินี้มีมาตรฐานไม่น้อยไปกว่าพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดินน่าสงสัยไว้เรื่องนี้เป็นไว้ลายอีกหรือไม่เพราะหากออกเป็นพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดินจะไม่ใช่การพิจารณาตรวจสอบของสภาเท่านั้นแต่จะเกิดสภาพบังคับให้รัฐบาลต้องรักษาวินัยการคลังและจะต้องพิจารณาภาพรวมของหนี้ที่เกิดกับประเทศการขาดดุลงบประมาณตลอดจนสัดส่วนเงินกู้กับงบประมาณต่อรายได้ประชาชาติวิธีการเช่นนี้ภาษาทางการคลังเรียกว่าภาระการคลังซ่อนเร้นและยังสุ่มเสี่ยงต่อการขัดรัฐธรรมนูญตามมาตรา 169 วรรค 1ที่ระบุเอาไว้ว่าการจ่ายเงินแผ่นดินจะกระทำได้ก็เฉพาะได้อนุญาตไว้ในกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายเว้นแต่ในกรณีที่จำเป็นเร่งด่วนซึ่งรัฐบาลต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนและต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กฎหมายบัญญัติไว้อีกทั้งให้กำหนดแหล่งที่มาของรายได้เพื่อชดใช้รายจ่าย จนจึงอยากทราบว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจำเป็นเร่งด่วนเพียงใดถึงต้องใช้เงินถึง 300,000 ล้านบาทต่อปีเป็นเวลาถึง 7 ปีนะครับรัฐบาลเตรียมตัวได้เลยเพราะเรื่องนี้
ครับ
จะถูกร้องศาลรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน
ครับ
อืม
อันนี้คุณประสานมฤคพิทักษ์บอกนะฮะ
อืมอืม
ครับ
นี่ฮะวันนี้เราก็ติดแท็กนะครับกู้2ล้านล้านนะฮะเป็นการกู้เงินที่มากที่สุดเลยนะฮะกู้2ล้านล้านซึ่งรัฐบาลก็บอกนะครับว่าจะทำเรื่องของคมนาคมพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง4เส้นทางนะครับเรื่องของรถไฟฟ้าประมาณ 10เส้นนะฮะ 10สีเนี่ยแหละฮะ
ครับ อืม ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของอื่นๆนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
เกี่ยวกับคมนาคมทั้งหมดเลย
ใช่
นี่แหละฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีน สโลแกนผลิตภัณฑ์นมผงแอนลีนคืออะไร A ชงอุ่นๆทุกคืนก่อนนอนเพื่อกระดูกที่แข็งแรง B นัดมั่นใจดื่มแอนลีนทุกวัน พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง SMS มาที่ 4240666 รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า 500 บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า 500 บาท